สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชมไปชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ ตามผมมาเลยนะครับผม และแล้วก็ ใกล้ถึงทางเข้าแล้วนะครับ นี่นะครับป้ายทางเข้าอุทยานประวัติศาสตร์นะครับศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย ที่นี่มีปางไหนบ้างนะ
ปางสีเทพปางสองพี่น้อง
ปางสีเทพปางสองพี่น้อง
แล้วก็เขาข้างในมั้งเขาข้างใน
เขาข้างใน
เขาข้างนอกจะอยู่อีกที่มีค่ะอยู่ที่นี่อีกที่หนึ่ง
เขาข้างนอกอยู่ตรงไหน
ใกล้ๆกัน
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ
เด็กมาฟรีอันนี้มันเป็นสระน้ำรอบคันคูสมัยก่อนเขาจะขุดสระน้ำรอบคันคูไงเมืองอยู่ตรงกลาง
ตรงนี้นะครับ
มีคูน้ำล้อมรอบ
มีคูน้ำล้อมรอบ
เขาขุดคันคูไว้คันเหมือนกับป้องกันพวก ข้าศึกอย่างเงี้ยสมัยก่อนไง
จอดตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวหนูลงไปซื้อตั๋วก่อนไปถามก่อนแป๊บนึง แม่นวะ เปิดเลยพี่ก็เปิดกระจก
นะครับท่านผู้ชม ก็เราก็มาจอดรถตรงนี้นะครับก็จะมีรถรางนะครับ หาเที่ยวชมอีกทีหนึ่งแต่วันนี้แขกไม่มีนะครับ มีแต่ลาวอ้อยต้อยคนเดียวนี่แหละครับ เราต้องมาจุดคัดกรองก่อนนะครับ
ตรงไหน ตรงไหนลง ตรงนี้ก็จะจอดได้
ครับเราไปวัดอุณหภูมิกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในด้วยกันนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ครับยินดีต้อนรับสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ศูนย์ข้อมูลประวัติศาสตร์นะครับ นี่คือศูนย์ข้อมูล ประวัติศาสตร์นะครับ
เนี่ยเขาข้างในจะอยู่บริเวณนี้ ไปนู่นไปถอดตรงนู้นเลย 2,000 ปี นี่ที่เราจะเข้าไปดูตรงเนี้ยมีของข้างในใช่ไหมปางสีเทพ ปางสองพี่น้อง แต่เขาข้างนอกจะอยู่อีกที่หนึ่งกับปางฤาษีจะอยู่วัดป่าสระแก้ว
เขาธมรัตนี่ก็คือ
เขาธมรัต
เขาฟูจิ2นะครับ
พญา เริงรงค์ พญาเริงรงค์ อันนี้ดูดีๆจะสลักรูปคนแคะไว้เนี่ยเห็นไหม รูปคนแคะ
มีคนแคะอยู่ไหน
นี่ไงคะเนี่ยจะเป็นรูปของคนแคะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นชิ้นส่วนทับหลัง สลักรูปคนแคะที่เราไปดู นี่เป็นส่วนประดับใส่ส่วนประดับ
คนแคระใช่ไหม
นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนทั้งนั้นแหละชิ้นส่วน พวกประตูอะไรอย่างเงี้ย ชิ้นส่วนก็สะพาน ทำจากหินศิลา ไปสู่ มันมองไม่ชัดมองไม่เห็นชัด ศิลา อันนี้เป็นรูปปั้นจำลอง ของสุริยเทพส่วนของจริงจะอยู่ที่กรุงเทพพิพิธภัณฑ์ ที่กรุงเทพปัจจุบันแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ กรุงเทพที่เป็นจำลองสาม
นี่เป็นชิ้นส่วนศิลาแลงนะครับ
ที่จัดแสดงอยู่ข้างนอกอาคาร
นี่คือจุดเช็คอินนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
<laughs> ครับเมืองศรีเทพนี้ปรากฏชื่อครั้งแรกเมื่อปี
ตอนนี้
2447 โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อปี 2447 นั้นท่านก็เสด็จมามณฑลเพชรบูรณ์ครับท่านมาแจ้งข่าวการสิ้นพระชนม์รัชกาลที่สอง
อืม
ตอนนั้นท่านก็ดำรงตำแหน่งอยู่กระทรวงมหาดไทยท่านเคยพบสมุดดำเล่มหนึ่งที่ ทำเนียบกล่าวว่ามีเมืองหนึ่งชื่อเมืองศรีเทพ
อืม
ก็เลยเดินทางมาพักที่วิเชียรบุรีสมัยก่อนท่านมาทางเรือใช้เวลา6 วันมาตามแม่น้ำป่าสัก มาสอบถามท่านพญาประเสริฐสงครามว่า ท่านอยู่แถวนี้ท่านเคยได้ยินชื่อว่าเมืองศรีเทพไหมท่านพญาประเสริฐสงครามนั้นตอบว่า เมืองศรีเทพนั้นก็ผมไม่เคยได้ยินชื่อหรอกเคยได้ยินชื่อถึงเมืองนี้เมื่อก่อนชื่อว่าเมืองอัมภัยสาลีหรือเมืองท่าลง แล้วพระก็ยงเรียก ท่านมาเห็นและพบภาพว่าเมืองใหญ่ขนาดนี้น่าจะชื่อว่าศรีเทพ ท่านเลยตั้งชื่อว่าศรีเทพเป็นคนแรกตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็รวมแล้ว117 ปีตั้งชื่อว่าศรีเทพและก็ขึ้นทะเบียนไว้เป็นของกรมศิลปากร มีเนื้อที่ทั้งหมดนั้น 2,889 ไร่มีคันดินล้อมรอบคลองน้ำล้อมรอบนะครับ กรมศิลปากรนั้นเพิ่งมาอยู่ที่นี่นั้นเมื่อปี 2525 มาช้าเกินไปแต่ก่อนแถวนี้ชาวบ้านทำไร่ปั่นถั่วปั่นงากัน
อ๋อ
ตอนนี้ก็ชาวบ้านขุดหมดแล้วเมื่อปี 2512ซ้ายมือเราข้างหน้าเรียกว่าปรางศรีเทพ
อ๋อ จ้ะ
ปรางศรีเทพ
อันนี้สมัยก่อนก็จะบูชาพระศิวะพระศิวลึงในศาสนาฮินดู
อืม
รุ่นเดียวกับปราสาทหินพิมาย
อืมบ้านหนู
รุ่นเดียวกับปราสาทเมืองสิงห์เมืองกาญ
ค่ะ
ยุคพันปียุคนั้นยุคช่วงนั้นก็อยู่ช่วงสมัย พระเจ้าชัยวรมันที่ 7นะครับ
ไอ้วรมันที่เจ็ด
ครับผมต้อง
ตอนนี้ซ่อมบำรุงเหรอคะลุงจ๋า
ทำซุ้มประตูอยู่เพราะว่าซุ้มประตูไม่มีดินมันพังลงมาคนงานเราเลยทำซุ้มประตู
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นดินก็จะหุ้มฐานอยู่เห็นฐานนี้จะไม่เห็นเลยเมื่อก่อนดินหุ้มอยู่ปิดหมดเลย
อ๋อ
มาขุดนี่ออกเจอฐานเขานี่ก่อด้วยศิลาแลง
จ้ะ
อันนี้เรียกว่าเขาทางในที่แรกดินก็จะหุ้มอยู่เป็นภูเขาดินขนาดใหญ่ต้นไม้เต็มไปหมด เรามาขุดนี่ออกใช้เวลา3 ปีที่เห็นแบบนี้
อ๋อ
ก็ขุดแล้วผมก็ขุดต้นกันวันละ60 บาท10 ปี 30 103
โอ้เหรอคะลุง โอ้
ขุดคนมหาล่างเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ 10 ปีเรา6 เดือน 7 เดือนปัจจุบันหมดก็ออกกัน
อืม 3 ปีเหรอคะลุงแล้วมีส่วนที่แบบชำรุดเสียหายเยอะไหมอะคะ
แล้วก็ขุดเจอแบบนี้เลย
อ๋อ
แถมยังเจอปูนปั้นโบราณที่แล้วมุงหลังคาไว้ในกันน้ำกันแดด
ค่ะ
ปูนปั้นนี้ก็มีหลายหน้า มีทั้งหน้าคนหน้าสิงหน้าลิงหน้าวัวหน้าช้าง
อื
เขาบอกว่าสมัยก่อนเขาปั้นไว้เพื่อค้ำจุนทางศาสนาและปกป้องวิญญาณชั่วร้าย
ม
เราก็สามารถเดินไปชมได้เหมือนกันใต้หลังคาปูนปั้นโบราณอันนั้นเป็นศิลปะทวารวดี
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่องค์พระปฐมเจดีย์เดี๋ยวเรากลับมาครับอันนี้คือปางสองพี่น้อง
ค่ะ
ที่เรียกสองพี่น้องนั้นเพราะว่าเรายังไม่หาหลักฐานไม่เจอว่าจริงๆแล้วนั้นชื่ออะไรยังไม่พบจารึกเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นดินก็จะหุ้มฐานอยู่เช่นเดียวกัน เรามาขุดดินออกจากฐานของเขาในฐานเดียวมันมีสององค์ เลยเรียกปาง
อืม
สองพี่น้อง
พี่ปางน้องตามชาวบ้านเรียก
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับตรงนี้บูชาเทพก็มีทับหลังด้วย <coughs> สิ่งแรกวันนี้ก็จะพาไปชมด้านนู้นก่อน เรียกว่าหลุมขุดค้นทางโบราณคดี
อืม
ถูกค้นพบเมื่อปี 2531 โดยบังเอิญ ก็จุดนั้นมันเป็นเนินๆจุดสังเกตก็ลองขุดกวดดูขุดวันละ
อืม
10 เซน10 เซนที่ขุดก็ดินก็เอาไปสำรวจว่า10 เซนท่านนี้มีอะไรปนมาบ้างไหม
จ้ะ
บางครั้งนั้นก็จะเจอลูกปัดบางครั้งก็จะเจอภาชนะดินเผา
นี้ ต้นมะขามเยอะเลยนะครับ
อืม
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานร่อน
จ้ะ
ใช้วิธีตะแกรงห่างจากหินร่อนดูว่านะครับ
อืม
ขุดไปเรื่อยๆลึกประมาณเกือบ4 เมตรก็ไปในดินเดียวกันเราไปเจอทั้งหมด3กบ3โครงด้วยกัน เขาจะฝังทับหลุมทับซ้อนกันแบบอย่างที่ โรมานีเขาตั้งใจฝัง เพราะว่ามันจะมีสิ่งของเครื่องใช้ของผู้ตายก็ฝังรวมไปให้ไปใช้ในโลกหน้าเป็นความเชื่อจะมีมีดมีดาบมีหอกมีลูกปัด มีกำไลสำริดเป็นเพศหญิงด้วยสูง180 เซนติเมตรครับ
โอ้ โอ้
นักโบราณคดีก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้สมัยก่อนคาดว่าอาจจะเป็นนักรบเป็นผู้กล้าเป็นผู้นำ
อื มจ้ะ
ก็ลองขุดเจอมีดเจอดาบของเขาด้วย
ไหนว่าดาบหายใช่ไหมจ๊ะลุงจ๋า
ครับก็เก็บไว้ด้วยแหละ
เอาเหรอ
เพราะว่าสมัยก่อนผู้หญิงเป็นผู้นำครับเก่งกว่าผู้ชาย
อืม
คล้าย
ในการถึงทุกวันนี้ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายเหมือนเดิมเป็นผู้นำเหมือนเดิม
ๆคล้ายๆย่าโมนะ
อืม
ครับกรุงเทพนี้กำนันก็เป็นผู้หญิงครับผู้ใหญ่บ้าน
ลักษณะ
เออใช่ใช่
ก็เป็นผู้หญิง
โอ
สอบต้ ก็เป็นผู้หญิง
เอาหรือ
ครับผมบอกว่า
เอา
ยุคนี้ให้ผู้ชายนั้นเป็นช้างเจ้าหน้า
อืม
ให้ผู้หญิงก็เป็นตัวช้างซะ
จ้ะ
ตามสบายว่า
ทับช้างเลย <laughs> ลุงขาแล้วไอ้จังกับแบบเนี้ยตรงเนี้ยคือ
<laughs> อันนี้ก็บอกว่าสมัยก่อนที่เป็นที่ชุมชนกราบไหว้บูชา
อ๋อ
มันเหลือแค่ส่วนฐาน
ค่ะ
มีทั้งหมดก็42 แห่งแต่บริเวณ
อื ม
1,300 ไร่ก็อยู่แต่คนดูแลวันเนี้ย
จ้ะ
แต่ปี12ชาวบ้านขุดพังทลายหมดแล้วหาพระหาสมบัติกั้น
โอ ชาวบ้านทำไร่ใช่ไหมคะที่ว่า
ครับ ทำไร่ตรงนี้ก็ขุดหาพระไปด้วยปี 1 2512นะครับตอนนั้นผมก็อายุ 12 ปี
ค่ะ โอ้ เหรอเออ
มาย่อมสัตว์ตอนนี้มาดูก็ขุดกันอยู่ผมไม่ได้ขุดกับเขาหรอกผมเป็นเด็กน้อย
จ้ะ โอ
ก่อนมาขุดก็ได้เป็นเทวรูปเป็นค้าขายกันรวยกันจังเมื่อก่อนซื้อ
้ อืม เหรอ
บ้านซื้อที่ซื้อทางซื้อไร่ซื้อนาไว้
โอ้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าหยิบเนาะ
ทุกวันนี้จนหมดแล้วครับผู้ซื้อไว้เมื่อก่อนขายหน้า
เอ้า ใช่ไหม
ไร่ขายนาหมดแล้ว
ใช่ไหมคะอืม
เขาสาปแช่งไว้ก็ไม่ขายให้บูชา
อืมใช่เนาะ
เห็นครับในขายนี่กระดูกเป็นโบราณยุค 2,000 ปีเห็นครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูลงไปดูตรง เพราะมีปางสององค์อ่ะนี่องค์ประธาน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก็ได้ค่ะ เนี่ยเป็นองค์ประธาน
เห็นไหมครับท่านผู้ชมยังสวยงามอยู่เลยนะครับ
เข้าไปดูข้างในได้ เข้าไปถ่ายข้างในก็ดูแล้วก็ออกมาดูนี่ ข้างใน นี่จะเป็นด้านใน มันก็ไว้ประกอบพิธีค่ะอันนี้ประกอบพิธีทางศาสนาฮินดู
เนี่ย ปางองค์น้องเลย
สองพี่น้องที่เรียกว่าสองพี่น้องก็มีหนึ่งมีสอง เนี่ยมีสองปางแต่ว่าอันนี้องค์ประธาน องค์ใหญ่ องค์นี้ก็จะมีแค่นี้ เนี่ยทับหลังสวยดูทับหลัง แกะสลัก ลวดลายสวยงามมาก
ทับหลัง
ลงได้ลง จะเสด็จในสีเทพตรงนี้มันมีหินบอก
มาทางนี้มาทางนี้
ลงได้หรือเปล่า
ลงได้สิ นี่สูงเหมือนกันนะครับ ลงด้านนี้ก็ได้มีทางลงอยู่ ชมไปเรื่อยๆนะครับ กล้องอาจจะสั่นไปนิดนึงนะครับ
ศาสนาเนี่ยตาเราไม่รู้เลย ที่มาเนี่ยเขาข้างในเนี่ย
มีเขาข้างในนะครับ
2,889 ไร่โอ้โห จะมีรูปปั้นแกะสลักเยอะทั้งอะไรนะตาบอกเมื่อกี้ ทั้งลิงทั้ง โค ทั้งอะไรเนี่ยเยอะแยะ
มีคนแคระใช่ไหม
ส่วนมากจะเป็นคนแคะเยอะนะเนี่ย รอบนี้รอบฐาน ส่วนบน ไม่เคยจริงๆค่ะเป็นของ องค์กรสีเทพ
ดูสระน้ำโบราณกันครับ นี่นะครับสระน้ำโบราณนะครับ ยังมีน้ำอยู่นะครับ เพราะฝนตกนะครับ
ตอนนี้กำลังทำซุ้มประตูแค่นั้นแหละเพราะว่าปกติก็ไม่เคยขึ้นเลย
อันนี้ปรางสีเทพนะครับ กำลังทำซุ้มประตูอยู่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะไปเจอกันที่เขาคลังนอกและก็ ปรางฤาษีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงป๊อกด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ